ข่าวด่วนครับทุกคน วันนี้นะครับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงส่งอะไรมาให้พี่อุ้มอิ้มข่าวกระแสเอ่ยนี่กล่องใหญ่มากๆครับทุกคนอันนี้โอ้โหเดี๋ยวขอปิดโลโก้นิดนึงส่งมากับแบบว่าเครื่องดื่มเลยนะครับนะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาแกะกันนะครับทุกคนวันนี้พัสดุตัวนี้นะครับส่งมาจากบ้านหนองคูจังหวัดศรีสะเกษเลยนะครับทุกคนแล้วก็ส่งมาเร็วมากๆต้องบอกแบบนี้เลยขอที่อยู่อุ้มอิ่มไปเมื่อวานวันนี้ถึงแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาแกะกล่องพร้อมกันเลยครับทุกคนว่าข้างในจะเป็นอะไรนะครับแล้วก็อุ้มอิ่มจะเอามาอวดทุกคนเลยเชื่อว่าทุกคนเนี่ย อิจฉาแน่อิจฉาแน่ว่าคืออะไร ข้างในนะครับ แฮดดาม แพ็คมาอย่างดี ทุกคนจะบอกอย่างนี้ครับ ตลอดเวลาเลยเวลาที่อุ้มอิ่มสั่งอะไรไปที่ทีมหลังบ้านอุ๋งอิ๋งนะครับเขาจะแพ็คมาดีมากๆนะครับแพ็คมาดีมากๆตลอดเลยแม้กระทั่งเสื้อก็แล้วแต่แพ็คมาแบบละเอียดยิบนะครับต้องยกความดีความชอบนะให้กับทีมงานหลังบ้านแดแดแดม นี่อู้ทุกคนมีเลขด้วย ทุกคนจดเลขไว้นะครับ โอ้โห มีเลขติดไว้ในนี้299นะครับใช่ไหม มีเลขติดในนี้299แท้ดม ได้แล้วนะครับโอ้โห ทุกคนอุ้มอิ่มนะครับต้องบอกว่าไปร่วมทำบุญกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมาอันนี้คือจากมืออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเลย แล้วคราวนี้เราไม่รู้ว่าน้องเนี่ยได้เซ็นลายเซ็นให้เราหรือเปล่าวะสิ โอ้โหนี่ครับทุกคนห่อมาอย่างดีนะครับ สุดยอดมากๆเลย อ่ะเดี๋ยวอิมจะแกะก่อนครับทุกคนคือตัวเนี้ยอุ้มอิ่มก็คือได้มีการ CF มาแล้วก็ร่วมทำบุญกับน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ในเขาเรียกว่าอะไรมูลนิธิ นะครับมูลนิธิอะไรนะ เด็กด้อยโอกาสใช่ไหมครับโอ้โหสุดยอดมากๆเลยในวันเกิดอันนี้น้องประมูลตุ๊กตานะครับในวันเกิดของตัวเองนะครับทุกคนน่ารักมากนะครับทุกคนอันเนี้ย สุดยอดมากๆเลย นี่เลยนะครับสวยงามมากๆนะครับทุกคนเป็นไงครับ อันนี้เป็นน้องลิงเลิฟนะครับทุกคนสวยงามมากๆเลยอันนี้จากน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเลยคือเอาจริงพี่หม่ำไม่ได้ request ไปนะครับว่าให้น้องเนี่ยเซ็นนะครับทุกคนก็นี่เลยก็คือได้มาจากมือน้องเลยต้องบอกแบบนี้เลยครับทุกคนเป็นที่ระลึกนะครับตอนแรกเนี่ยอุ้มอิ่มกะว่าจะไม่เอามาทุกคนเนี่ยอุ๋งอิ๋งแบบ คืออุ๋งอิ๋งชอบมากเลยนะตัวเนี้ยอุ๋งอิ๋งคือแบบหัวเราะตลอดเวลาเลยเมื่อเจอน้องนะครับตอนแรกน้องมองว่ามันเป็นเป็ดแต่นี่มันเป็นตุ๊กตาลิงนะครับทุกคนลิงดำอ่ะ นะครับสวยงามมากๆเลยอ่ะนะฮะโอ้โหดีใจมากนะครับทุกคนดีใจมากเชื่อว่าทุกคนอิจฉาอุ้มอิ่มนะ นี่ครับน้องมีใบมงใบไม้นะครับน้องมีใบบงใบไม้ด้วยสุดยอดเลยน่ารักมากนะครับทุกคนน่ารักมากจริงๆแล้วก็ขอบคุณนะครับไปยังทีมงานหลังบ้านด้วยกันแล้วกันนะครับหลังบ้านพี่บ่าวโทนนะครับแล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยกันแล้วกันนะครับที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะได้มีการส่งนะครับตุ๊กตาตัวนี้มาให้อุ้มอิ่มข่าวกระแสเนาะก็ร่วมทำบุญไปกับน้องนะครับทุกคนแล้วก็ส่งเร็วแล้วตัวใหญ่มากเลยครับทำไมอุ๋งอิ๋งถือมันตัวเล็กนิดเดียวเองอ่ะแต่ทำไมอุ้มอิ่มถือมันตัวใหญ่มากๆเลยครับทุกคนก็น่ารักมากแล้วก็ร่วมทำบุญไปกับน้องวันนั้นต้องบอกว่าโอ้โหคนเนี่ยแห่ CF กันเป็นแสนกันเลยทีเดียวนะครับเนาะบางคนเนี่ยบอกว่าไม่อยากได้ตุ๊กตาแต่ว่า อยากร่วมทำบุญกับน้องอุ๋งอิ๋งอะไรอย่างเงี้ยนะครับทุกคนสุดยอดมากๆเลยอ่ะ นะครับ ขอบคุณมากๆขอบคุณทีมงานหลังบ้านมากเลยนะครับที่ได้มีการส่งนะครับตุ๊กตาตัวนี้มาให้อุ้มอิ่มข่าวกระแสนะครับทุกคนน่ารักไหมครับน่ารักไหมแล้วก็จะเก็บไว้เป็นที่ระลึกเนาะว่าเราเนี่ยได้รับตุ๊กตาตัวนี้มาจากน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วก็หลายคนนะที่ได้นะครับอุ้มอิ่มเห็นนะครับว่าหลายคนเนี่ยเข้าไป CF กันเยอะมากๆเลยนะครับทุกคน น่ารักมากนะครับตอนแรกอุ๋งอิ๋งเรียกว่ามันว่าเป็ดดำ แต่ตอนนี้คือมันเป็นลิงนะครับคือดูยังไงก็เป็นลิงอุ๋งอิ๋งมองยังไงว่าเป็นเป็ด <laughs> เอ็นดูนะครับเอ็นดูมากแล้วก็วันนี้มีอีกหลายคนเลยนะที่ได้รับตุ๊กตาแล้วนะครับแล้วก็หลายคนก็คือมีการส่งนะครับมาให้อุ้มอิ่มข่าวกระแสได้ดูนะครับทุกคนเนี่ยก็คือให้ดูน้องชัดๆเลยนะ นี่เลยนะครับทุกคนจากมือน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเลยนะครับเดี๋ยวอุ้มอิ่มก็จะถ่ายรูปคู่กับน้องด้วยนะครับนี่ มีเขียน love ด้วยน้องลิง love นะครับทุกคนอ่ะก็ขอบคุณจริงๆแล้วก็ ขอบคุณนะที่น้องอุ๋งอิ๋งนะครับใส่ใจทุกรายละเอียดเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นการแพ็คอะไรต่างๆทีมงานหลังบ้านนะครับน่ารักมากๆแล้วก็เอาเป็นว่าไม่ว่าจะมีกิจกรรมอะไรก็คือเดี๋ยวอุ้มอิ่มก็จะ ร่วมด้วยตลอดนะทุกคนอันนี้คือแบบ ป้ายยังไม่ได้แกะเลยครับทุกคนเนี่ยคือของใหม่เลยนะตุ๊กตาที่แฟนคลับให้น้องอ่ะอันนี้ไม่รู้นะว่าใครให้น้องอุ๋งอิ๋งอ่ะ นะครับอันนี้เราไม่รู้จริงๆว่าใครให้น้องนะใครที่เป็นเจ้าของก็นะครับส่งข้อความมาบอกอุ้มอิ่มข่าวกระแสได้สวยมากครับทุกคน สวยงามมากน่ารักมากนะครับน้องลิง นะครับน้องลิงดำเนาะ อ่ะ ทุกคนครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยสำหรับคลิปนี้นะครับ เอาตุ๊กตาน้องลิงมาฝากนะครับทุกคนอาจจะให้ดูทุกรายละเอียด คือมันเป็นคุณค่าทางใจจริงๆนะครับพ่อแม่แม่ FC เห็นไหมน้องมีสร้อยด้วยทุกคนเนี่ยน้องมีสร้อยด้วยนะให้ดูก่อน นี่นะครับ อุ๋งอิงใส่ให้เพิ่มหรือเปล่าเนี่ย นะครับน้องมีสร้อยด้วยนะครับนี่น้องลิงเลิฟ น่ารักมากครับน่ารักมากครับทุกคน โอ้โห นะครับประมูลมาได้คือตอนแรกที่อิมประมูลน่ะคือสงสารน้องมากเลยเพราะว่าไม่มีคน CF มีต่างหูด้วยเห็นไหมฮะ ไม่มีคน CF น้องเห็นน้องตัวดำก็เลยแบบว่ามีคนแบบนะครับไม่มีคน CF น้องอะนะครับ สงสารน้องมากเลยอะนะครับน้องอ่ะ <laughs> สงสารน้องจริงๆนะครับทุกคนอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับฝากทุกคนจากมือน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเลยนะครับเดี๋ยวอิมก็จะถ่ายรูปคู่กับน้องด้วยนะครับนี่มีเขียน love ด้วยน้องลิง love นะครับทุกคนอ่ะก็ขอบคุณจริงๆแล้วก็ขอบคุณนะที่น้องน้องอุ๋งอิ๋งนะครับใส่ใจทุกรายละเอียดเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นการแพ็คอะไรต่างๆทีมงานหลังบ้านนะครับน่ารักมากๆแล้วก็เอาเป็นว่าไม่ว่าจะมีกิจกรรมอะไรก็คือเดี๋ยวอิมก็จะร่วมด้วยตลอดนะทุกคนอันนี้คือแบบป้ายยังไม่ได้แกะเลยครับทุกคนเนี่ยคือของใหม่เลยนะตุ๊กตาที่แฟนคลับให้น้องอ่ะอันนี้ไม่รู้นะว่าใครให้น้องอุ๋งอิ๋งอ่ะนะครับอันนี้เราไม่รู้จริงๆว่าใครให้น้องนะใครที่เป็นเจ้าของก็นะครับส่งข้อความมาบอกอุ้มอิ้มข่าวกระแสได้สวยมากครับทุกคนสวยงามมากน่ารักมากนะครับน้องลิงนะครับน้องลิงดำเนาะอ่ะทุกคนครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยสำหรับคลิปนี้นะครับเอาตุ๊กตาน้องลิงมาฝากนะครับทุกคนอาจจะให้ดูทุกรายละเอียดคือมันเป็นคุณค่าทางใจจริงๆนะครับพ่อพ่อแม่แม่ FC เห็นไหมน้องมีสร้อยด้วยทุกคนเนี่ยน้องมีสร้อยด้วยนะให้ดูก่อนนี่นะครับอุ๋งอิงใส่ให้เพิ่มหรือเปล่าเนี่ยนะครับน้องมีสร้อยด้วยนะครับนี่น้องลิงเลิฟน่ารักมากครับน่ารักมากครับทุกคนโอ้โหนะครับประมูลมาได้คือตอนแรกที่อิมประมูลเนี่ยคือสงสารน้องมากเลยเพราะว่าไม่มีคน CF มีต่างหูด้วยเห็นไหมฮะไม่มีคน CF น้องเห็นน้องตัวดำก็เลยแบบว่ามีคนแบบนะครับไม่มีคน CF น้องอ่ะนะครับสงสารน้องมากเลยอ่ะนะครับน้องอ่ะ <laughs> สงสารน้องจริงๆนะครับทุกคนอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ด้วยกันแล้วกันนะครับ